หรือใครกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเขา แค่ดูมือก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด ยินเสียงร้องอยากจ้าจ้าลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอน ใส่กลอนคุยกันสำราญเต็มที่ ต้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตูลงกลอนเขาคงนอนทับรอยพี่ชาย ต้องลาห้องเช่าไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ช่างแสบสันแท้หนอดวงแดแม่คนหลายใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจ พี่ชายเหลือเกิน ต้องลาห้องเช่าไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ช่างแสบสันแต่หนอดวงแดแม่คนหลายใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจ พี่ชายเหลือเกิน
เสียงปรบมือให้นะ
สวดสว ด มึงเห็นไหมบักสลีมึงเห็นไหม ว่าล่องเศร้าได้ฮอดดอกกุหลาบมึงเห็นบ้านเนี่ย
โอ้ เอารถแด้ภาษาดอกกุหลาบดอก
เออมึงเมาดอกกุหลาบเทาดอกไม้จันทร์พุ่นนะ พวกน่ะพวกมาไล่ลังมาโอ้ยน่าลูกกูนี่เนาะพ่อหักบัดนี้ละเนาะ
โอ้
น่าน่าน่า พวกมาไล่นี่เนาะมาหลายเถอะเนาะ
เอาอีกแล้วพวก
โอ้ย โอ้
แน่นอนบ่
ไผก็ได้คือกันล่ะพวงมาลัย
เฮ้ย มึงเห็นบ่พุ่นอ่ะ
คอยบ่เอาดอก
เออมึงเอาพวกมาไล่เท่าพวกลีดพุ่นมึงอ่ะ พุ่นน่ะเอาลูกเอา เอาดอกไม้มึงเอาเงินมาให้กู
ยาย เศร้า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 คอยคอยยังบ่เสือยังบ่เสือยังบ่เสือบ่เสือเด็ดขาดเลย
บ่เสียหยัง
บ่เสือบ่บ่บ่มันหลอก
ข่อยแห้งบ่เสียคัก
บุเจ้าเปิดเทป
มันต้องเปิดเทปบ่แม่นมันห้อง
อืม
ว่าย
ถ้าบ่เสียว่ามันลอกไปฟังอยู่ในปากมันเลยไป
ว่าย
ฟังในปากจังดี
เออแต่ยืนอยู่พี่ก็สลบอยู่
สร้างแล้ว
กินกินแขวมัน
ไม่หยัง ว่ายมันกินปลาหมึกไหมบักปอบ
ที่ เอาจังสี่กันแล้วกัน
ไม่หยัง
เอานักร้องเลียงอิลานกับนักร้องเสียงอีสานประชันเพลงกัน
พระเอกพระเอกเลียงอิลานกับพระเอกเสียงอีสานแข่งขันกันบัดนี้เพลงต่อ
อืม อืม
แข่งขัน
เพลงห้องในดอก
บ่อะไรเงี้ยบ่อะไรยานเลย
อืม
ร้องก็ร้อง
อ่ะ
มา
พี่น้องมักนักร้องฝ่ายไหนตบมือให้นักร้องฝ่ายนั้น เชิญพระเอกเลียงอิลานก่อน
เออแบบเออเดี๋ยวนะต้องขอคำคมก็แต่กับพี่น้องนะ
ทำไมเหรอครับ
แบบว่าพระเอกของเราไม่ใช่คนอีสานนะ
อ๋ออ๋อบ้านบ้าน
เออเขาเป็นคนภาคตะวันออกอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อภาคตะวันออก
เป็นคนจังหวัดชลบุรีอาจจะฟังอีสานไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อจังหวัดชลบุรี
ครับชลบุรี
เออ มึงหูจักบ่ส้นบุรี
อยู่ไสล่ะ
พุ่นมองเขาแข่งคุ้ยกันพุ่น
เนี่ย แนะแนะแนะนำชื่อหน่อย
เอาลูก
อ่าแนะนำชื่อ
แนะนำลูกแนะนำ
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อสัญญานามสกุลผู้ละหงชื่อเล่นชื่อออสครับ
ได้ยินบ่พี่น้องอีสานเท่าได้ยินบ่ ซื้อเขาซื้อสัญญาผู้ละหง ลูกของแม่ยายยอน แม้แต่สูงอาลาดได้แม่เถอะ ซื้อเลนเขาซื้อว่าออด
ซื้อออด
จ้า
เอาอีสานบ้านเฮาเอิ้นหยังนอเหรอ
เอิ้นหัว
จื้อ
จักสอยหยัง
เอาแล้วก่อน
เออคืออย่างนี้นะ ต่อไปนี้จะเป็นการประกวดร้องเพลงกันโดยที่ไม่มีดนตรีนะเอาเสียงสดๆเออแล้วก็ให้ฮวกนี่นะ
ออด
ออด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 
โอ้ แล้วก็ให้ออสร้องเพลง ที่เจ้าของถนัดที่สุดนะอะไรนะ
เอาเพลงที่ถนัดถนัดนะออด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 โปรยยิ้มก่อนลูกโปรยยิ้มเอาคะแนนเออ ยิ้มอย่างนี้สิลูกยิ้มอย่างนี้ ถนัดหน่อย
ว่ามันขี่กันขากจะมากินแมงเมา เอา
บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี
สัวสัว
สวดสว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเพี้ยน
เดี๋ยว มาพระเอกเสียงอีสานบาทเนี่ย มักผู้ใดตบมือให้ผู้นั้นเด้อพี่น้องเด้อร้องเพลงของเฉลิมพลมาลาคำเฉลิมพล
ครับ
ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาดนเลยเท่า อยากจีบอยากเว้า ข่าวพระสาวทำนาย
โอ้ย ไปเจ้าเป็นหยังของพ่อใหญ่ซาลี่
ไม่ไงต่อยตัวเคลื่อน เป็นจะได้พระเอกเจ้าประกาศเพลงคนนึงคือร้องเพลงคนนึง
โอ้ยบักบักห้ากินกระดองใจมึง
แม่นหยังพัชรี
ประกาศผู้หนึ่งไปห้องผู้หนึ่งจังได เฉลิมพลมาลาคำ
ฮะ
เฉลิมพล
โอ้ ไอ้หยังกับสายันมาติ
พระเอกกับพระเอกหัวหนวก กูว่าอายุกูเหม็นง้างบัดได้แท้ไม่เหม็นหูบักอันนี้ตัวนี้แม่
มึงว่าหยังกูบักอะเนี่ย
ว้าย ไพ่สิวายยังไอหัวปอดมึงเขาเลี้ยวมึงกับสิวาเขาว่าโลดตีเอ๊ะควันหูหนวกนี่มันเป็นจังซี่ตีเหรอ เลี้ยวมึงกับว่าได้มึงอย่าไปมองมันล่ะ
บ่อยากบ่อยากบัดนี้เขาบ่เว้าในหูมัน
อ่ะ
มันกาย
ตีตีหูเว้ารถ
เออ
โอ้ย เหม็นที่หลีอะ เฉลิมพลเฉลิมพล
โอ้
มองเห็นน้องเมีย นั่งเสียใจเศร้าโศกเหมือนดังโลกทั้งโลกเธอแบกไว้ คนเดียว ใครหนอใจร้ายเหตุน้องเมียอายจนซีดเสียวมาร้องไห้ เดียวพอได้เห็นแล้วใจหายแทน
โอ้ย โอ้ มึงคือเล่นสกปรกแท้
แม่มึงที่พาลองแพ่งเออเนี่ย
มันน้องโดนโพดเหม็นหัว
เอาละละ สำนีกับสนะแล้ว
แอน
มามักนักร้องเล่นไงล่ะ
ไปลูกไปเอามา
เออ
แม่ถือไว้
เอามา
เอาเอาออกได้เนี่ย มันบังหนาโพดบ่เห็นหนาจักเอาใส่ยังก็ดอก
อ๋อคนมันมีพวงมาลัยมากเนาะ
เออ
เอามา
เอาออก เนี่ย
โอ้ย
บางทียังไม่ยังก็ตอดนี่ตอดหน่อยปั่นใกล้ตีพ่อใหญ่หลอดแล้วเลย
คิ้วเว้ย
อืม
เอาเพลงใดบ้านี่
เปลี่ยนแนวเสียง
เออ
บางนึงร้องแต่เสียงแบบเสียงยังไง
เออ
บัดนี้ต้องร้องแบบเสียงน้อยๆ
เอา
อ้าวร้องเบิ้งมันจะไปรอดบ่คนเนี่ย
เออเอาลองเบิ่ง
อ่าร้องเพลงของเอกราชสุวรรณภูมิเนี่ย
ว้าย เมื่อคืนสิสร้างได้สร้างเอามันสร้างก๋วยเตี๋ยวแท้ หาแนวเสียงมันบ่ไปน้ำมันสิร้องได้เหรือ ว้าย
จัก ห้องยังบ่ให้ห้องห้องเอกราชสุวรรณภูมิหามันบ่ฮอดสุวรรณน่ะดิหามันฮอดร้อยเอ็ดนั่นเด้
มันจะฮอดโคราชสระบุรีกันแล้วแต่ค่อยประกาศไปแล้วเจ้าต้องห้องห้องบ่ได้ก็ต้องว่าแพ้ตัดไปเลย
แมน
เออ
เลียปากรวบรวบ
ว้าย
เอาสม
รับตาพึบพึบไปแล้วล่ะ
เลียปากรวบรวบ
ลูก
ตายบาดนี้แหละลูกไม่ยยงอ่ะ
สมสม
ลูกออด
ครับแม่ครับ
ตั้งใจนะลูก
ครับผม
อย่าให้ขายหน้าขายปืนแม่นะ
ครับ
ถึงยังไงยังไงต้องเอามันแพ้มันไปเลยนะ
สนะ
ชนะสิครับแม่
วะ
นบหาคุณพ่อคุณแม่นะ
ครับ
นบหาคุณหมานำนะ
ครับ
เอาไฟบังคับนะลูกไฟบังคับนะ
ครับ
เอาตั้งใจลูกตั้งใจสูบลมเข้าเต็มเต็มลูกสูบลมเข้าปอดแม่จะช่วยเอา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 
พี่น้องเมืองหมายอกหัก
เอาพี่น้องจะได้ฟังในแนวเสียงของเอกราชสุวรรณภูมิครับท่าน
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้หรือนี่
เดี๋ยว มาพระเอกเสียงอีสานเถอะมานี่ อ่ะร้องมาหูหนวก
หยุดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก้าเก้ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ขึ้นสามแปดขี่สนิมบ่ได้ใช้งาน
เฮ้ ย เฮ้ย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 
พ่อเองยังมันคือลิงแท้ เป็นเบิร์ดคณะบ่คณะนี่
ยัง
ยังบอนประกาศซื้อนักร้อง
เอา
บักหูหนวก
ขอบคุณที่ชม
โอ้ย
เออจังสีได้ไหม
คอยคอยว่ามันมีแววแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เฮ็ดจังไงห้องบ้านนี่
ต้องใส่แนวซอย
มันจะบ่แพ้เขาสิไม่ยังกัน
ไม่ยังมานี่
หูทิพย์
โอ้โหทิพย์
โอ้
ใส่หูทิพย์
โหเนี่ยสอยฟัง
หูทิพย์
เอาคอยชนะเราติ
ย่างย่าง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ยัง
อ่ะ
อืม
เทส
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 ว้ายชัดเลย
เสียงชัดบ่
บอ
อันไหนชัดสนะ
ปากเจ้ามันเหม็น
ใครอยู่มึงเป็นเตอปากกูเป็นคนปากบ่ได้เป็นคนหูมึง โอ้ยเหม็นเหม็นแม่เหม็นเหม็นเหม็น
แน่มันสิเหม็นหูกูดิ
พี่น้องเอ้ยหูไทยสารคามอยู่แปะหัวเขาพุ่น
หูแหนบบักปอบ
โอ้ยหูแหนบ ร้องเพลงของยิ่งยงยิ่งยง
ครับ จะอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมวิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสอนรามก็อายเขินจมูกดองดองมันสอร
หามึงเอ้ยหูหนวกแล้วบ่แล้วยังมาตดใส่คนอีกอยู่
โอ้ย เสียงนี่ว่ามันเสียงตดตัว
เสียงยัง
เสียงอ้ายตดตัว
นี่ได้ใหญ่ได้ย่างเสียย่างอีหลีได้นอเดียวเดียว
เอาสิบ่ให้มันเสียได้จังใดเอา
มันเป็นหยังไรเดียวเนี่ย
ผู้ใดบอกให้เอามาอัดหูไว้เนี่ย
มันเป็นหยัง
มันก็ออกดากแล้ว
อ๋อ
ไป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 แพ้แล้วให้เรื่องยีร่านแสดง
เดี๋ยว
เศร้า
ขอขอขอเสียงจากกรรมการก่อน
ได้ซ้ำได้เอาซ้ำนั่นพ่อใหญ่ซาลี่แฟนเสียงอีสานเฮาอยู่แล้ว
อุ้ยบ่ต้องห่วงพี่น้องศรีสะเกษหลายป่านยังอยู่เนี่ย
เออ
อ่ะพี่น้องครับขั้นพี่น้องมักบอกหูหนวกกันขอเสียงตบมือดังๆให้มันนะครับ
อย่าตบอย่าตบ
กูไรตัวมึงแสดงว่ากูรันหูหนวก พี่น้องสวัสดี พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดมักไปอีกเรื่องนี้ลั่นหน้าตาดีหูบ่หนวกขอเสียงตบมือดังๆเลยครับ
ไฟไฟ ไฟ พุ่นพุ่นอยู่เวทีมวยพุ่นตบหัวตีนพุ่นพุ่นพุ่น
เป็นยังคือตบตีน
ยุ่งกัด
ว่าไปยังแพ้มา พระเอกน้อยแพ้เอาพระเอกใหญ่แข่ง
เออ
มามันจะไปใช้ได้เสียงอีสานเสียยัง
เสียงคนแซวอยู่แถวตู
โอ้ย ว้า โอ้ย คือเสียงสนาแห้งเนาะล่ำจนตาสวดมุกูกเนาะ
จนเอ็นข้อพึ่งดังปึ้ง มันบ่เป็นมองรับมันอยู่เนี่ยมองล่องมึงรู้จักวะ
เอาสิแพ้ บ่ต้องร้องบ่ต้องลำ ยืนโชว์หุ่น
เออ
ดูหุ่นพระเอกนะครับ
ดูนะครับ
ดูตัวหุ่นนี่ก็พอแห้งหรอ
แห้งหุ่นบ่บานนี่
แค่
ดูมาดูหุ่นดูดีละ
ไป ไปออด
แอกใส่เลยออด
มาไผเป็นไผ
แอก อย่ามัวเฉยแอกแล้วก็ยิ้ม
ยิ้มยิ้มลูกยิ้ม
จ้า
เนี่ยเอ้ย
เขาเขาสูงกว่า เขาสูงกว่ายืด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 เออยืด
เออ
อ่าอ่า อ่า
เอาออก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 เอา คุณออกขึ้น
ว้าวว้าวอ่าลูกแพ้ชนะครับลูกแพ้ชนะแล้วครับอ่าลูกแพ้ชนะแล้วครับเสียงเสียงตบมือหน่อยครับ
อย่าเด้ออย่าไปเด้อ
ชนะ ชนะครับลูกแพ้ชนะครับอ่า
อย่าไป เจรจากับพ่อใหญ่ซาลีดูเนี่ย
อ่าลูกแพ้ชนะ
สนะเนี่ยฮะสนะ พาไปไว้หรอ
ยอด สินเงี้ยวไม่ย่องตัวเนี่ย
ง่อย
ลูกแพ้ชนะครับลูกแพ้ชนะ
จังไหนจังว่าสนะ สนะจังไหนเตี้ยกับเตี้ยก็สนะมองใด
ชนะมองหน้าผากครับ เออ
สนะจะไหนผู้แพ้ก็ได้เงินนี่เอาเอานี่เอา
มันเป็นเจ้าแข้งไว้ลูกแพ้ชนะหน้าผากไหลกว่าเหลี่ยมกว่า
เอาละเด้อพี่น้องเสียงอีสานบ่มีนะแข่งอนาภากมาแข่งละเด้อบ้านนี้เด้อ คือสิว่าคือสิว่าข้างนอกหน้าผากเพิ่นเนี่ยเนาะเสียใจเด้อท่านเห็นหน้าผากบักกันนี่ไป
ไม่ยังอะไรเนี่ย ไม่ยังอ่ะ
พี่ฝ้าย พี่ฝ้ายทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ ออดจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย ออดอยู่ไม่ได้แล้ว พี่มอดขา พี่มอด
คือมีสภาพ
พี่แพ้ พี่แพ้
อีวัด อีวัด โธ่คนบ้าคนผีทะเล คนหำปน ออกอากาศจนได้ กูว่าอย่าเป็นกระเทยอย่าเป็นกระเทย กูไม่ยอมกูไม่ยอม
กระเทย
เป็นไป เป็นไปหอดแม่กระเทยเถ่าสารคาม พระเอกเรียกอีลานเป็นกระเทยแพ้เสียงอีสานแล้วพี่น้องตบมือให้พระเอกเสียงอีสานนะพี่น้อง
เสียงอีสานชนะครับผม
เสียงอีสานชนะเฮ้ยสะใจเฮ้ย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 
ว้ายว้าย ว้าย ขันห้องจังสิล่ะเพื่อนวายเที่ยว มา มาขันกูแพ้มือนี่กูใครรอดมือเนี่ยฮะ
แพ้แล้วผู้เจ้าแพ้แล้วนี่เลยเนี่ย
บ่แพ้
บ่แพ้
ถ้าจะยังบ่แพ้เนี่ย